เจ้าเงาะจะตัดมังคุดเอ้ยกับลองกอง ได้เท่าไหร่ครับผมมาดูกันนะครับ โอ้ ดูกันนะครับ หวานแล้วนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ นี่ วางตรงนี้อย่าล่วงอีกซะละ วางตรงนี้ อย่าล่วงอีก ช่อมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ช่อเล็กๆแต่ก็เสียดายมันนะครับไม่ต้องเอาไปนะครับ นะครับผม อืม ความตาจริงๆ เราไม่มีตะกร้า มันก็ ยากเลยนะครับ ทำไม่ร่วงนะครับผม ถ้าร่วงมันก็แตกกระจายหมดนะครับ ก็จะ ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ มันยังไม่เป็นพวง มันยังไม่เป็นช่อนะครับผม ลูกมันยังเล็กๆอยู่นะครับ ลงก่อนครับ เงาะลงก่อนนะครับ เอากรรไกรลงไปก่อนครับผม ลงทีละช่อทีละช่อครับผม เดี๋ยวมันจะพาร่วงแตกหมดอีกนะครับ ดูกันครับ เจ้าเงาะจะร่วงหรือจะรอดครับผม นี่ครับผม ดูกันครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับรักนะจุ๊บๆ